วันนี้วันอาทิตย์ที่ 10 กันยายน ปีพุทธศักราช 2566 วันนี้บางคนบางท่านก็ได้มาทำบุญ เนื่องในโอกาสวันอาทิตย์ เป็นวันหยุด ในการทำงานต่างๆก็มีเวลาให้กับตัวเอง ส่วนบางท่านที่ได้มาอยู่วัดถือศีลปฏิบัติธรรม วันนี้ก็เป็นวันสุดท้าย ก็จะได้กลับบ้านตอนประมาณ 11 โมง ก็ เป็นเวลาที่เราได้ มีการเจริญสติอยู่กับเนื้อกับตัว การที่มาอยู่วัดปฏิบัติธรรมนี่นะ มันไม่ใช่ เป็นเรื่องที่สนุก ถามว่าการปฏิบัติธรรมสนุกไหม ถ้าเกิดมองโดยวิธีการทางโลกก็ ไม่สนุก ถ้าเราไปร้องรำทำเพลง ชวนเสเฮฮาดูหนังฟังเพลงก็อาจจะสนุกกว่า โดยกรอบความคิดของคนทั่วไป ที่คิดว่าความสนุก เป็นสิ่งที่มากับ เสียงหัวเราะนะถึงจะเรียกว่าความสนุก นะตาเห็นรูปสวยๆ หูได้ยินเสียง เพราะๆ จมูกได้กลิ่นหอมๆ ลิ้น ได้รับรสอร่อย มีเสียงสนุกสนานเฮฮาถูกอกถูกใจ เราก็ไปบัญญัติว่าสิ่งนั้นมันเป็นความสนุก แต่ว่าพอมาปฏิบัติธรรมเป็นเรื่องที่ต้องฝึกต้องฝืน ถ้าเราใช้กรอบความคิดนั้นมามองการปฏิบัติธรรมเราก็บอกว่า ไม่สนุก แต่ ถ้าผู้ที่ประพฤติปฏิบัติเนี่ย เหมือนกับคนที่ ออกกำลังกาย แต่ว่าเราเป็นการออกกำลังใจ ออกกำลังทางจิตทางใจ ให้ใจเรามีกำลัง ก็จะบอกว่าสนุก การปฏิบัติธรรมนี่สนุก สนุกเพราะว่าได้ ฝึกต้องได้ฝืน ได้นั่งสมาธิ ได้เดินจงกรม ถ้าอุปมาแล้วก็เหมือนกันกับเราไป ถามนัก แข่งกีฬา บอกว่าฝึกนี่สนุกไหม คนทั่วๆไปก็เห็นว่า กว่าจะได้แข่งกีฬาต้องฝึกต้องซ้อมนี่มันไม่สนุกหรอก ฝึกซ้อมนี่มันเหนื่อยนะ ซ้อมมวยก็ต้องไปเตะกระสอบทราย จะแข่งฟุตบอลก็ต้องไป ฝึก หลายอย่างเลยนะ เหนื่อยนะ คนทั่วไปก็มองว่าเหนื่อยนะ ไม่สนุกนะ แต่ว่าพวกนักกีฬาเขาก็บอกสนุกนะ บอกเข้าฟิตเนสนี่สนุกนะยกดัมเบลนี่สนุก แต่คนทั่วไปบอกไม่สนุกมันเหนื่อยมันหนักนะ แต่คนที่เขาอยากจะ มีร่างกายที่ แข็งแรงมากยิ่งขึ้นเขาก็ต้องฝึกเขาก็ต้องฝืน ฉันใดก็ฉันนั้นความสนุกทางการฝึกทาง กาย กับการสนุกความสนุกในการฝึกทางจิต ก็คล้ายๆกัน คล้ายๆกันฉันนั้น ถ้าเรามองโดยกรอบความคิดแบบหนึ่งเราก็บอกมันไม่สนุก แต่ถ้าเรามองโดยกรอบความคิดอีกแบบหนึ่ง มันก็สนุก โดยเฉพาะ สนุกโดยตาใน สนุกโดยตาในก็คือ เรามองเห็นอะไรได้ ชัดเจนมากยิ่งขึ้น เรามองเห็นอะไรได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น เรามองเห็นตัวเราได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น ตัวเรานี่ เมื่อก่อนหายใจเข้าหายใจออก เราไม่เคยมองเห็นเลยว่าตัวเราเนี่ยหายใจเข้าหรือว่าหายใจออก เราก็ได้ฝึกว่าตัวเรานี้เนี่ย ตอนนี้รู้ตัวว่าหายใจเข้า ฝึกรู้ตัวว่าหายใจออก สติแล้วก็เข้มแข็งมาเพิ่มขึ้นแล้วนะ ฝึกว่าได้ยินเสียงสติแล้วก็เข้มแข็งเพิ่มขึ้นมาแล้ว สติ รู้เท่าทันอารมณ์ฝึกเห็นความคิดของตัวเรา ตัวเราก็คนเดิมนั่นแหละยังหายใจเหมือนเดิมเหมือนก่อนมาวัด3 วัน 2 คืนนี่แหละ แล้วก็ความคิดเราก็ คล้ายๆเดิม เหมือนก่อนมาวัด3 วัน 2 คืน แต่ว่าพอมาวัดแล้วสติเรามันดีขึ้น ตาในมันดีขึ้น หายใจเข้าหายใจออกก็รู้ตัว เนี่ยความคิดเกิดขึ้นก็รู้ตัวแม้ว่าจะปรุงไปเป็นอารมณ์ต่างๆก็รู้ตัว ทำให้เรา มีสติดีขึ้นไอ้สติตัวนี้ก็ มองเห็น แยกแยะสิ่งต่างๆได้ดีขึ้น มองเห็นว่าลมหายใจเข้ามันเป็นแบบนี้ลมหายใจออกมันเป็นแบบนี้ ลมหายใจ เข้าสั้น มันเป็นแบบนี้ออกสั้นมันเป็นแบบนี้เข้ายาวออกยาวมันเป็นแบบนี้ หรือแม้แต่ ไม่มีลมหายใจ มันเป็นแบบนี้บางทีในสภาวะของสมาธิบางครั้ง มันหายใจอยู่แหละแต่ว่ามันละเอียดมาก บางทีเรานั่งนิ่งๆนี่ร่างกายมันไม่ได้ขยับเขยื้อน ไอกระบวนการเมตาบอลิซึมอะไรต่างๆมัน ไม่ค่อยต้องทำงาน เหมือนกบจำศีล ดังนั้นระบบสูบฉีดอะไรต่างๆมันก็ ใช้น้อยนิดเดียว บางทีละเอียดมากจนแค่รู้แค่ ลมเข้าลมออกแค่ปลายจมูกนิดๆเท่านั้น แต่เราก็มองเห็นได้ หรือบางทีละเอียดมากมองไม่เห็นก็มีความรู้สึกว่าเหมือนกับ เรา นั่งอยู่เฉยๆ นี่ เรียกว่าสติของเราเนี่ยอยู่ในร่างกาย เมื่อเรานั่งไปภาวนาไปบางครั้ง มีความเจ็บแข้งเจ็บขา ปวดแข้งปวดขาเมื่อยแข้งเมื่อยขาเนี่ย ถ้าเรา ใช้กรอบความคิดแบบ ก่อนมาปฏิบัติธรรม เราก็บอกว่าปวดนี้มันไม่ดี ความปวดมันเป็นของไม่ดี ความปวดมันเป็นทุกข์ สมัยก่อนปวดแล้วก็ต้องไปหายามาทา หรือต้องหาเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างหนึ่งให้ความปวดมันหายไป นั่งสมาธิอธิษฐานว่าจะนั่ง ครึ่งชั่วโมง หรือนั่ง 45 นาที นั่งไปสัก 20 นาทีก็ปวดแล้ว ก็สลับเท้า สลับแทนที่จะขาขวาทับขาซ้าย ก็เป็นขาซ้ายทับขาขวา หรือไม่ก็เอา แกะขาออกมาเรียงกันนะ อย่างนี้ก็จะไม่เห็นธรรมะนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าท่านบอกว่าอิริยาบถ บดบังทุกข์ ตอนเจ็บแข้งเจ็บขาปวดแข้งปวดขาเนี่ยเป็นเวทนาทางกาย มันเป็นทุกข์ พอเราไปเปลี่ยนอิริยาบถ ไอ้ความทุกข์นี้ก็หายไป นะ เราคิดว่า เรามีกรอบทางความคิดว่า ความเจ็บแข้งเจ็บขาปวดแข้งปวดขาเป็นสิ่งที่ไม่ดี เราก็ขยับขยับเลย สภาวะธรรมมันก็หายไป แต่ถ้าเราเจริญสติดี ตาในเราดีเจริญสติดี เราก็มองเห็นว่า ความปวดนี้มาจากไหน เมื่อก่อนนี้มันไม่มีความปวด ตอนเราเริ่มนั่งยังไม่มีความปวดเลย ผ่านมา ครึ่งชั่วโมงนี้มันมีความปวด ความปวดนี้มาจากไหน แต่ครูบาอาจารย์ก็บอกว่า พระพุทธเจ้าก็บอกว่า ยังกินจิสมุทยธัมมังสัพพันตังนิโรธธัมมันติ สิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งทั้งปวงย่อมมีความดับไปเป็นธรรมดา เอาเราก็อดทนดูความปวด พอมันปวด จนถึงจุดของมันแล้ว มันก็ดับไปหายไป เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเหมือนอย่างที่พระท่านว่า แต่ถ้าเราขยับแข้งขยับขาปุ๊บ มันดับเหมือนกันแต่มันหายเพราะการกระทำของเรา อิริยาบถ บดบังทุกข์นะ มองไม่เห็นความทุกข์ที่เกิดขึ้น แต่ถ้าเราฝึกนะเหมือนกับนักกีฬาเขาฝึก ก็จะดูว่ามันหายไปตอนไหน เราก็เป็นคนที่ ใช้สตินิ่งๆเหมือนกับใช้สตินิ่งๆดูลมหายใจเข้าลมหายใจออกนั่นแหละ แต่นี้สติเรานิ่งดูความปวดเวทนาทางกาย มัน ค่อยๆเกิดขึ้นยังไงหน้าตามันเป็นยังไง ปวดนี่มันอยู่กับร่างกายเราอยู่กับแข้งกับขาเรามาตั้งแต่ภพแต่ชาติไหน ไหนขอดูหน่อยสิ หลวงปู่มั่นบอกว่า ความทุกข์ มีเยอะ มากนะความทุกข์ในวัฏสงสารกิเลสในวัฏสงสารมีเยอะมาก แต่เราถ้าเราปรารถนาความพ้นทุกข์ด้วย ความเพียรเพียงแค่หยิบมือเดียว มันจะเป็นไปได้หรือ อันนี้ พูดตามเนื้อหาที่ท่าน กล่าวโดยรวมๆนะแต่ถ้าเกิดอยากจะทราบข้อความตรงๆต้องไปค้นคว้าอีกทีหนึ่ง เราก็ โอ้ต้องกัดฟันแหละ พระพุทธเจ้าลำบากกว่าเราครูบาอาจารย์ลำบากกว่าเรา กว่าจะได้รู้ธรรมเห็นธรรม แต่ท่านก็บอกว่าธรรมะอยู่ฟากตาย ธรรมะอยู่ฟากตายนี่ เป็นคำสอนที่สอนใจพระลูกพระหลานมาก ก็หมายความว่าไม่ได้หมายความว่าต้องตายก่อนถึงจะได้เห็นธรรมะนะ แต่หมายความว่าเมื่อปฏิบัติธรรมเนี่ยพอมันลำบาก มากๆเนี่ยมันก็ต้องยอมทิ้งไง เหมือนกับว่า ถ้าขาจะหลุด ตายเป็นตายเลย ถ้าขาจะหลุดแข้งขาจะหลุดอะไรก็ แล้วแต่ละกัน ยอมทิ้งชีวิตนะ แลกกับการปฏิบัติธรรมนั่นแหละ ถึงจะได้รู้ธรรมเห็นธรรม ถ้าเหยาะแยะเหยาะแยะไม่ได้นะ อย่าว่าแต่สิ่งที่ไม่ได้ดั่งใจปรารถนาเรา หลายอย่างเลยอยากจะได้ร้อนก็ได้เย็นอยากจะได้เย็นก็ได้ร้อน ที่นั่งแล้วก็ปวดแข้งปวดขาสลับขาแล้ว ก็ไม่เห็นสภาวะธรรม ถ้าเราทำจิต นิ่งๆทำใจเรานิ่งๆแล้วก็ดู ก็เหมือนกับที่เราดูลมหายใจ เข้า ลมหายใจออก ในตอนนั้นมันก็มีสติของเราตัวหนึ่งเป็นผู้ดูผู้รู้ แล้วก็ไปสัมผัสสัมพันธ์กับลมหายใจ เข้าออกเข้าออก ก็มีสองอย่างมีสติเราที่รู้ แล้วก็รู้ลมหายใจว่ามันเข้าหรือว่ามันออก พอเรานั่งนิ่ง เหมือนกบจำศีลอย่างนี้ แต่ว่าเวทนาความเจ็บปวด มันค่อยๆเกิดขึ้น ทีละนิดทีละนิดทีละนิด บางที เท้ามาสัมผัสกันมันมีอุณหภูมิในร่างกายอุ่นๆนั่งไปนานเป็นชั่วโมงบางทีมันก็ค่อยๆร้อนเข้าแสบร้อนเข้าแสบร้อนเข้า ตรงหลังเท้า หรือว่าตรง ขานู้นขานี่ เคยอุปมาบ่อยๆว่าเหมือนกับ ไฟป่านะ เวลาเรามองเห็นไฟป่าบนภูเขานี่ มันเป็นหย่อมตรงนั้นหย่อมตรงนี้ ตรงนี้ไฟมันก็ลุก โพลงขึ้นมา ไอ้ตรงนี้ก็ไฟหย่อมเล็กๆก็มี เหมือนกันเรานั่งนิ่งๆพอสติเราดี มองเห็นเวทนาเอ๊ะเมื่อก่อนไม่มีตอนนี้มันค่อยๆเกิด อ๋อมันเกิดตรงหลังเท้า ตรงหลังเท้านี้ มันมีอุณหภูมิความอุ่นเมื่อมาสัมผัสกับ หน้าแข้งเรา ร้อนกับร้อนเจอกันมันก็ ปวดแสบปวดร้อนหน่อยนึง แข้งขานี้เลือดลมมันอั้นนิดๆหน่อยๆมันก็ปวดบ้าง ค่อยๆปวดมากเข้ามากเข้ามากเข้า เราไม่ต้องทำอะไรเลยนะ เราไม่ต้องทำอะไรเลย ไม่ต้องไปสลับแข้งสลับขาไม่ต้องไปทำอะไรเลย เป็นแต่ผู้รู้ผู้ดูมันเฉยๆเหมือนหลวงปู่ชาท่านบอกว่า อยากจะปฏิบัติธรรมให้ได้เร็วที่สุด ทำยังไง อยากปฏิบัติธรรมให้ได้เร็วที่สุดก็คือไม่ต้องทำอะไรเลย ไม่ต้องทำอะไรเลยนี่ไม่ได้หมายความว่าไม่ต้องไปนั่งสมาธิไม่ต้องเดินจงกรมนะ แต่ไม่ต้องไปมีความมีความเป็นอะไรเลย เราไม่ต้องไปมีความมีความเป็นว่าเรากำลังปวด ไม่ใช่มันเป็น ก้อนธาตุตามธรรมชาติ เราไม่ได้เป็นคนปวดเป็นตัวปวดเราเป็นผู้ที่ณขณะนี้เราก็เป็นผู้ที่เจริญสติรู้ดูอยู่เฉยๆแล้วสุดท้ายแล้วเราก็จะไม่เป็นอะไรเลยเราไม่เอาอะไรเลยไม่เป็นอะไรเลย ก็เหมือนกันที่สติตัวหนึ่งดูลมหายใจ ก็มีสองตัวก็คือหนึ่งแยกแยะได้เห็นว่ามีสติ ของเราดูกับลมหายใจ ถ้าเกิดว่าไม่แยกแยะก็เหมือนกับว่ามันกลมกลืนกันไป เหมือนน้ำในขวดนี้ เห็นว่าเป็นขวดใสๆน้ำใสๆ ถ้ามองข้างล่างก็ ดูว่ามันเป็นขวด อาจจะแทบว่าเป็นขวดเปล่าหรือเปล่าก็ไม่รู้ สังเกตให้ดีตรงคอมันเห็นมีกระเพื่อมกระเพื่อมอ๋อ มันไม่ใช่ขวดเปล่านี่มันเป็นขวดใส่น้ำ แยกแยะได้ตาดีแยกแยะได้ว่ามันขวดส่วนขวด น้ำส่วนน้ำแต่ถ้าแยกแยะไม่ได้ก็ เหมือนจะเป็นขวดเปล่าๆเหมือนกัน เรา ทำตัวให้เรานิ่ง เมื่อเรานิ่งเราก็จะเห็นสิ่งที่มันเคลื่อนไหว เหมือนกบจำศีล แมลงบินมาก็แฟบ รู้ เราสติเรานิ่ง พอนิ่งปุ๊บ มันก็เห็นว่าเรามีสติตัวหนึ่ง แล้วก็มีความปวดอีกตัวหนึ่ง กายเรานี่เป็นก้อนหนึ่ง แยกกัน กายเราก้อนหนึ่ง มันนั่งอยู่ตั้งแต่ก่อนปวดแล้ว เวทนานี่คืออีกชุดหนึ่ง เกิดตรงนั้นบ้างตรงนี้บ้างมากบ้างน้อยบ้างยุบยับยุบยับ แล้วสติเราก็คือตัวหนึ่งที่ไปดู เวทนาทางร่างกาย นั่น เราก็ค่อยๆฉลาดแล้วว่าอ๋อเราแยกแยะได้นี่ กายมันกองนี้ เวทนามันคือกองนี้ ใจเราสติเรานี่คือ กองนี้ สติเราคือกองนี้ ใจเราคืออะไร ใจเราคือฝั่งนามธรรม จิตใจ จิตใจเราคือฝั่งนามธรรม ตกใจอ้าวปวด จะทำยังไง พอครูบาอาจารย์นึกถึงคำพูดครูบาอาจารย์ว่าไม่ต้องทำยังไงดูเฉยๆ รู้เฉยๆฮู้ซื่อๆนะ ฮู้ซื่อๆนะรู้เฉยๆ ก็ไม่ต้องทำไงมันเนาะ ไอ้ความตกใจมันก็ดับไป ความตกใจที่ว่ากลัวเช่นความกลัว เวทนาทางร่างกายกลัวตายนะ ขามันจะหลุดไหมหรือว่าเราจะเปลี่ยนขาดีไหมเนี่ย ความไม่อาจหาญมันก็ดับไป เป็นแต่ใจนิ่งๆและสติก็ดูเวทนา ไปเฉยๆมันจะเป็นยังไงก็เฉยๆกายมันจะเป็นยังไงก็ช่างมัน กายจะทุกข์ยังไงใจฉันไม่ทุกข์ด้วย กายมันจะทุกข์ยังไงใจฉันก็ไม่ทุกข์ด้วย บางทีมันทวีความปวด <coughs> มากขึ้นยังไงก็แยกแยะได้ ก็แยกแยะ ว่าฉันไม่เอา ความปวดทางร่างกาย มาเป็นความทุกข์ทางจิตใจ ไม่ใช่แล้ว ก่อนปฏิบัติธรรมไม่ปวด ใจก็ไม่ปวด พอปวดน้อยใจก็ทุกข์น้อยๆพอปวดเยอะใจก็ทุกข์เยอะๆพอสุขเยอะใจร่างกายสุขเยอะใจก็สุขเยอะ แต่นี้ก็จะไม่ใช่แล้วเพราะว่าใจเราตาในเรามันดีขึ้น มันจะปวดมากปวดน้อย ใจฉันก็ไม่ทุกข์เลยนะ มองดู รู้เห็นอยู่แยกอยู่ แยกอยู่อย่างนี้นะ เหมือนเรา เดินเราเจริญสติดีๆไม่ได้เดินคุยกับเพื่อนนะ เจริญสติดีๆเราจะเห็นได้ว่าไอ้ก้าวแรกๆเราสั่งให้มันเดิน แต่พอเดินเดินไปเอ้า นี่เราไม่ได้สั่งมันเลยเนี่ยใจเราบางทีคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้ หรือไม่ได้คิดใจไม่ได้คิดเป็นสติดูนิ่งๆอยู่แต่ขามันเดินเอง มันแยกออกจากกันนะมันเป็นระบบประสาทอัตโนมัติของมัน เป็นอย่างนั้นนะ ต่อให้จะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานั่นแหละมีความดำริ ค่อยมีความดำริเข้าไป มันก็ค่อยเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา หรือว่าหยุด นี่คือตาในที่เรานะรู้จัก แยกแยะ กาย ส่วนหนึ่ง เวทนาทางกาย ส่วนหนึ่ง กายก็ไม่เที่ยงเหมือนที่สวดมนต์ตอนเช้าเกสาโลมานาขาทันตาตะโจ เวทนาก็ไม่เที่ยงนะ เพราะพอเรา นิ่งๆเป็นผู้รู้ผู้ดูอยู่เฉยๆสุดท้ายแล้วพอมันทวีความปวดมากๆเข้ามากๆเข้านะ แทบจะเรียกได้ว่าคำพูดครูบาอาจารย์ที่ท่านบอกว่า ยิ่งร้อนเท่าไหร่มันก็ยิ่งใกล้เย็น เท่านั้น อากาศร้อนเยอะๆเนี่ยเดี๋ยวฝนจะตก ยิ่งมืดมากเท่าไหร่ ก็ใกล้เช้ามากขึ้นเท่านั้น ก็มีกำลังจิตกำลังใจว่าโอ้ยิ่งปวดมาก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 จน เหงื่อแตกเม็ดเท่าข้าวโพด ก็เท่ากับว่ามันใกล้แล้วมันใกล้จะ ดับแล้ว เหมือนกองไฟกองใหญ่ขึ้นเท่าไหร่ก็แสดงว่าฟืนมันใกล้จะหมดแล้ว นี่ปวดมากเท่าไหร่ ถ้าเราไม่ตามปรุงตามแต่ง เป็นจิตใจเป็นทุกข์อะไรไปดูเฉยๆเฉยๆเฉยๆรู้รู้รู้เฉยๆเอาตามสบายเลยแยกแยะแยกออกจากกันเหมือนหยดน้ำกับใบบัวแยกออกจากกัน เวทนาจะเป็นยังไงก็ช่างใจฉันจะดูเฉยๆ เดี๋ยวมันก็ค่อยๆฟูบดับไป เราก็เข้าใจนี่ ปีติใจว่าเป็นธรรมะที่พระพุทธองค์ทรงสอนให้เห็น ทรงสอนพระปัญจวัคคีย์ สิ่งใด สิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งทั้งปวงย่อม มีความดับไปเป็นธรรมดา สิ่งทั้งปวง สิ่งใดสิ่งหนึ่ง มีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา ย่อมดับไปเป็นธรรมดา ทุกๆอย่าง ทุกๆอย่างมันเป็น ของมันเช่นนั้น ในฝั่ง เวทนาทางกายก็เห็น ในฝั่งสังขารทางใจก็เห็น หรือเวทนาทางจิตใจ ความสุขความทุกข์ต่างๆก็เห็น นี่คือ รู้จักแยกแยะ แล้วก็เลยจะได้ มีความเข้าจิตเข้าใจ จิตใจก็มีความรู้สึกว่า เข้าใจอะไรต่างๆมากยิ่งขึ้น ดังนั้นก็จะเห็นได้ว่า เป็นความสนุก ในการปฏิบัติธรรม คนทั่วๆไปอาจจะบอกว่าปฏิบัติธรรมแล้วไม่สนุกนะต้อง ปวดแข้งปวดขาบอก ไอ้คนที่ไปเล่นฟิตเนสบอกอ๋อปวดเมื่อยกล้ามเนื้อเนี่ยดี เนี่ยเดี๋ยวจะได้แข็งแรงแล้วเดี๋ยวจะได้เหรียญทองนะ คนปฏิบัติธรรมก็เหมือนกัน คนทั่วไปก็มองว่าไม่สบายไม่สนุกนะ แต่พอเข้าใจธรรมะแล้วนี่ ยิ่งกว่านะ ยิ่งกว่าถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งอีกนะ เหมือนที่ท่านอุปมาว่า โสดาปัตติผล โสดาปัตติผลเปรียบเทียบแล้วเนี่ยมากกว่าสมบัติของ พระเจ้าจักรพรรดิซะอีกนะ ไม่แน่ใจว่า7เท่าหรือว่ากี่เท่าแต่อาตมาว่าคงจะมหาศาล มากนะ ถ้าเปรียบเทียบอย่างนี้เขาบอกว่าไปบอกคนที่ได้โสดาปัตติผลว่า ให้แลกกัน ให้ไม่ให้ได้โสดาปัตติผล แล้วเดี๋ยวจะเอาสมบัติของพระเจ้าจักรพรรดิมากองให้ ผู้ที่ได้โสดาปัตติผลแล้วเนี่ย ไม่ยอมแลกนะ ทำไมไม่ยอมแลกโอ้โห สมบัติของพระเจ้าจักรพรรดินี่7คาบมหาสมุทรนะ เพราะยังเป็นสมบัติภายนอกนะ เวลาเราได้ของได้วัตถุอะไรมาเนี่ย มีความสุขก็จริงนะ แต่มันมีความสุขไม่เท่ากับเวลาเราได้ธรรมสมบัติ หรือว่าสมบัติภายในเลยนะ ดังนั้นเบื้องต้นเราก็ต้องรู้จักเจริญสตินะ รู้ตัวทั่วพร้อม และก็เข้าใจ ตัวเรากายเราใจเรา แล้วก็วางให้ได้ วางความมีความเป็นให้ได้นะ ถ้าเรายังมีความมีความเป็นอยู่ มันยังมีภพชาติในจิตอยู่ ไอตอนที่นั่งสมาธิบอกฉันวางความมีความเป็นคือเป็นตัวปวดเป็นคนปวดเป็นคนทุกข์ แล้วก็ฉันก็จะวางแล้วฉันก็จะเป็นผู้ที่ ผู้ที่มองดูเฉยๆ แต่พระอริยเจ้าท่านวางทั้งหมดเลยนะ นั้นเมื่อเรากลับบ้านไปเนี่ยพอ เรามีความ ไม่พอใจอะไร มีความเป็นตัวกูของกูอะไรมีความโกรธมีความชอบความชังอะไร เรารู้เท่าทันให้ได้อยู่เนืองๆรู้เท่าทันให้ได้อยู่เนืองๆเราจะมาหวังว่านะปฏิบัติธรรมเพียงแค่ นิดๆหน่อยๆนะแล้วเราจะ บรรลุเลย ไม่ใช่ ปฏิบัติธรรมเนี่ยดีแล้ว ได้มีเวลาอยู่กับตัวเอง แต่ว่าต้องทำให้ต่อเนื่องต้องทุ่มเทต้องทำให้ต่อเนื่อง และก็การปฏิบัติธรรมนี้เนี่ย ไม่ใช่เฉพาะ เป็นหน้าที่ของพระเจ้าพระสงฆ์นะ ความทุกข์ เป็นเรื่องของทุกคนฉันใด การปฏิบัติธรรมนะ ก็เป็นเรื่องของทุกๆคนฉันนั้น วันนี้ญาติโยมมาทำบุญก็ขออนุโมทนาให้มีความสุขความเจริญให้เป็นผู้ที่รู้จักแยกแยะ ในสภาวะธรรมให้ได้ละเอียด เราก็จะได้ปัญญาที่ละเอียดรอบคอบมากยิ่งขึ้น จิตใจแล้วก็มีความสว่างไสวเข้าใจในพระธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างแท้จริงเอาเจริญพร